กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมดีเจบาร์คนเก่าคนเดิมอีกแล้วจ้ามาผมใครที่ขอเกมตุ๊กตาขนฟูกันเข้ามาผมจัดให้ตามคำขอแล้วนะจ๊ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมมา ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วผมมาจัดไปสวยๆงามๆจางวะนี้ผมมีงบมาประมาณ 20,000 เอ้ย 31,000 บาท โอ้ เติมเองก็ลืมเองนะผมมาจัดไปสวยๆงามๆผมวันนี้มาคีบตุ๊กตาขอตุ๊กตาตัวดีๆเน้นๆหน่อยนะจ๊ะ ยาวไว้ผมมา300 270 บาทกันดีกว่าโอ้ยวันนี้เป็นไรวะเนี่ยพูดผิดพูดถูกเนี่ย มา เอาจังหวะนี้คีบขึ้นมาหนึ่งตัว โอ้โหไม่มีมีมาอยู่เอามาจังหวะนี้ไหลกันไปต่อขอหนักๆเน้นๆนะผมยาวกันไปผมมาไอ้ว่าจังไหนต่อ มันเป็นจังไหนต่อผมมาดิครับจังหวะนี้รู้เรื่องกาเบื้องแตกครับผมจัดไปดิครับที่ 16,000 บาทครับผม เราจะเนอร์ไปไหนเนี่ย ไม่เข้าใจอะ เนอร์ทำไมไม่รู้อะมา สวยงามพระรามแปดแล้วผมมาถือว่าเปิดหัวกันได้ดีครับผมยาวไปผมสำหรับรางวัล super mega ผมถือนี่เอาเรื่องกันอยู่ครับผมมา ถือว่าได้ถือว่าโดนนะผมมาไอว่าจังไหนครับผมจังหวะนี้ scatter จอดกันไปหนักๆเน้นๆเนี่ยผมสวยงามพระรามแปดนะผมสวยงาม เต็มเข่งกันไปครับผมมาจังหวะนี้ที่10หมุนนะผมตุ๊กตาขอสวยๆงามๆผมเรียงกันมาดีๆหน่อยนะครับไอ้ว่าจังไหนผมมาจังหวะนี้วายไหลกันไปผม ของแท้ครับผมมา ของแท้แล้วแน่นอนอยู่แล้วนะเจ้าจัดไปผมมา จัดไปผมสวยๆงามๆไอ้ว่าจังไหนแล้วครับผมจังหวะนี้ถือว่าได้ถือว่าโดนนะผมมา จบเจ้าไม่เราหรือกันไปผมมาไอว่าจังไหนแล้วครับผม สวยงามตามท้องเรื่องกันอยู่นะจ๊ะ มา ถือว่าได้ถือว่าโดนจังหวะนี้เอ้ยโอ้โหมาตัวเดียววะ มาดิได้อยู่จังหวะนี้ผมหนักหนักเน้นเน้นกันไปครับทุกท่าน ถือว่าได้ถือว่าโดนนะผมมา 3,000 บาทยาวไปผมมาเหลืออีก6หมุน ขอหนักหนักเน้นเน้นได้บ่ไอ้ว่าจังไหนล่ะครับไอ้ สวยงามผมจังหวะนี้เต็มเข่งกันแน่นอนนะผมมา ยาวๆกันไปครับผม ถือว่าได้ถือว่าโดนกันอยู่นะจ๊ะไอ้ว่าจังไหนครับผมมาดิ ไหลกันไปขอหนักๆเน้นๆกันสักเล็กน้อย ยาวกันไปโอ้โหสวยสวยจังหวะนี้สวยจัด ว่าจังได จังไหนระครับอ้าย สำหรับใครผมที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมแอดก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมกันไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ก่อนจะจากกันไปผมมา หมุนสุดท้าย 4,500 โอ้โหไม่ใช่ดิเกือบ 5,000 โอ้โห วันนี้เป็นไรไม่รู้วะโอ้โหจบจบจบพอพอพอ